สีแดงนี่ล็อกกี้
กฎระเบียบของเรานะคะ
ขวดละนะขวดละ อืม
เรานั่งอยู่ที่นี่นะคะ ให้พวกเรานะคะอย่ามาใกล้กองไฟนะคะ เพราะมันอันตราย ถ้าเรายืนขึ้นมานะคะ เราจะขยับตัวเราจะใช้ร่างกายของเรานะคะก็ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะลูกนะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญพระอาจารย์จุดคบเพลิงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวขอวิดีโอแป๊บเดียว ไม่ได้ตั้งกล้องเลย ถือไปก่อนถือไปก่อนถือก่อน เอาเพลงไปไหนเพลงอ่ะ เปิดเพลงอ่ะ
เปิดเพลงรองพื้นหน่อยค่ะ
ครูเหมียวครับ
<laughs> มีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
ครู ถ้าจะถ่ายนี่กดตัวนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
สุ่มนี้ แค่กดตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็ถ่ายเลย
ใช่ใช่
กองไฟจะมาแล้ว
มันจะเป็นตรงนี่ เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะมาตรงสีแดงใช่ไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมหรือยังคะ
คือตัวเนี้ยเป็นวิดีโอแล้ว
ขอเสียงหน่อย
แต่ถ้าถ่ายรูปก็คือกด
ไม้ดิบอ่ะ เอาไม้ดิบมา เสียบเข้าไปเลย
จะแจกขนมก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแจกเลยไม่เหนื่อยเลย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ครูพรพนาแพทย์ทองกล่าวต้อนรับคณะพระอาจารย์ค่ะ
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ แขกทุกคนนะคะ
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
ปิดแล้วเปิดใหม่ก็ได้แล้วก็เธอต้องยก
ค่ะ วันนี้ก็รู้